สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตาควาย ตามที่พี่น้อง FC ได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่าขณะนี้ปราสาทตาควายซึ่งเป็นปราสาทของคนไทยตั้งอยู่ในพื้นที่ ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักของ จังหวัดสุรินทร์ ก็ถูกทางเขมรทาง กัมพูชา เขามายึดคืน แล้วก็มีพี่น้องอินฟลูเอนเซอร์อีกหลายคนหลายท่านพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมาก พยายามที่จะ ทวงคืนปราสาทตาควาย โดยเฉพาะอ้อไพรัตน์ หรือว่าคนกรุงเทพเหลาก็มีความพยายามที่จะจัดกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายนะครับซึ่งอ้อไพรัตน์เนี่ยเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ถือว่า เป็นคนดังของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้มีโครงการที่จะ จัดกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายโดยมีการจัดหา ดนตรีเนี่ยมาแสดง ในพื้นที่ใกล้ๆอำเภอกาบเชิงนะครับแต่ว่า ในระหว่างที่เขาเรียกว่า ประสานงานกับฝ่ายต่างๆก็มีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยไปแจ้งบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ให้ทำ โดยเฉพาะไปจัดในสถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนสถานพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้นะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่ง ผมได้เห็นเป็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์บอกว่าสามารถจัดได้แต่ว่า ต้องไม่จัดในพื้นที่ของทางราชการว่าอย่างนั้นจากนั้น ทางอ้อเนี่ยก็เหมือนว่าเขาจะ ไปจัดในงาน วัดที่บ้านของเขานะครับแต่ว่าเอาไปเอามา ทางผู้ใหญ่นะครับน่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ทางจังหวัดก็ได้ติดต่อประสานงานไปที่ผู้ใหญ่บ้านว่าอย่างนั้นนะครับก็แจ้งให้ทางอ้อไพรัตน์เนี่ย บอกว่าไม่ให้จัดว่าอย่างนั้นด้วยเหตุนี้นะครับก็สร้างความลำบากใจให้กับอ้อไพรัตน์คนกรุงเทพเหลาเป็นอย่างมากสุดท้าย นะครับในเมื่อว่าจัดไม่ได้ก็เลยต้องเบี่ยงเบนแล้วก็งดกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายแล้วก็ ไปจัดงานที่วัดบึงบุรพา บ้านโคกลาวตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็น่าจะ เป็นเมื่อวานหรือวันนี้พี่น้องนะครับก็คือกำหนดแต่เดิมเนี่ยคือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับแต่ว่าด้วยเหตุที่มันเหมือนว่ามีพายุเข้าอาจจะ ไม่ได้รับความสะดวกพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปอาจจะมีปัญหาได้ว่าอย่างนั้นอาจจะเปียกฝนอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 8 แต่ว่ากิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายก็ไม่สามารถที่จะจัดได้ ในเรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกอึดอัดพี่น้องถามว่าอึดอัดเรื่องอะไร ก็อึดอัดในเรื่องที่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ย ขัดแข้งขัดขาอ้อไพรัตน์ ถามว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้น้องเขาได้จัดกิจกรรม ถามว่าทำไม ในเมื่ออ้อไพรัตน์เนี่ยเขาก็เป็นประชาชนคนไทยหัวใจรักชาติคนหนึ่ง เขามีความเพียรพยายาม เพราะว่าปราสาทตาควายเนี่ย มันเป็นของคนไทย แต่ว่าในค่ำคืนที่มีการปะทะกันตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นของไทยแน่นอนชัดเจนตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก หลังจากที่มีการปะทะกัน ฝ่ายไทยเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปยึดปราสาทตาควายได้ ด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้ทางฝากฝั่งของเขมรเนี่ย เขาได้ยึดปราสาทตาควายจากนั้นส่งกำลังทหารขึ้นมา มาสร้างบังเกอร์ ในตัวปราสาทตาควายตอนนี้ มีกระสอบทรายมีบังเกอร์มีอาวุธปืนเต็มพื้นที่พี่น้อง ถามว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้า ฟังโดยภาพรวมนะครับตามสื่อโซเชียลต่างๆตามเพจตามเฟซในไลน์ TikTok พวกนี้สื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์พวกนี้ก็เหมือนว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไม่ว่าจะเป็น ทางทหารไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ รัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีการพูดให้สัมภาษณ์อย่างเข้มขังเข้มแข็งเลยบอกว่าปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของคนไทยต้องยึดคืนไว้อย่างนั้นหลังจากที่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับข้อมูลพวกนี้ก็แผ่วลงแผ่วลง ทหารในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยก็แผ่วลง ทางกองทัพบกก็แผ่วลงแต่ว่าก็ยังมีนายทหารบางคนบางท่านนะครับก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับพยายามพูดอยู่ว่า ถ้าเจรจาไม่ได้เจรจาไม่เป็นผลเนี่ย ก็ต้องใช้กำลังทางทหารเข้าไปยึดไว้อย่างนั้น นะครับถามว่าเรื่องนี้คิดยังไง ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ต้องเปิดโอกาสให้อ้อไพรัตน์เนี่ย ได้ทำกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควาย ทางฝากฝั่งของไทยเนี่ยเอะอะอะไรก็แล้วแต่ ห้ามขัดแข้งขัดขาขัดขวางตลอด แต่ว่าทางฝั่งของเขมรของกัมพูชาเนี่ย เขาไม่ได้ขัดขวางพี่น้อง อย่างกรณีเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาใช่ไหม ทางฮุนซีนาท เนี่ยเป็นไทย ฮุนซีนาทเนี่ย เป็นน้องสาวคนโปรดของฮุนเซน เดินทางมาที่ ปราสาทตาควายมาพร้อมกับคุณหญิงคุณนายมาพร้อมกับเครือข่ายญาติมิตร ถามว่ามาทำไม มาให้กำลังใจทหารของเขมรของกัมพูชา ซึ่งประจำการอยู่ที่บริเวณปราสาทตาควายการเดินทางมาของฮุนเซนในครั้งนี้ มันเหมือนเดินทางมาเหยียบย่ำหัวใจของคนไทย สถานการณ์ในขณะนี้ ทางฮุนเซนทางฝากฝั่งของฮุนเซนเนี่ย ไม่ควรส่ง น้องสาวเครือญาติ รัฐบาล ผู้นำระดับสูงของรัฐบาลเขมรรัฐบาลกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ ถามว่าทำไม เพราะว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ย มันล่อแหลม จริงๆแล้วทางเขมรทาง ฮุนซีนาทางฮุนเซนทางฮุนมาเน็ตพวกนี้เขารู้นะครับรู้ว่าปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของคนไทยแน่นอนชัดเจนตั้งอยู่บนแผ่นดินไทย แต่เขาจงใจ จริงๆแล้วทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับต้องแจ้งทางรัฐบาลของกัมพูชา แจ้งไปที่ฮุนมาเน็ตฮุนเซนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นของคนไทยนะ ขอให้ทางฮุนมาเน็ตทางฮุนเซนเนี่ยสั่งให้ทหาร พลเอกเซฮาใช่ไหมผบ.สูงสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยให้สั่งการให้ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากบริเวณปราสาทตาควาย มันต้องประมาณนี้พี่น้อง ภาพที่ผมอยากเห็นประมาณนี้แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบ ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุย RBC JBC GBC ต่างๆก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของคนไทยเพราะฉะนั้น ถ้าท่านแม่ทัพภาคที่2ฟังอยู่ ผู้บัญชาการทหารบกฟังอยู่ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีฟังอยู่ ต้องรีบแล้วแหละนะครับต้องรีบ ไปพูดคุยไปเจรจา สั่งการให้ทหารของเขมรเนี่ยถอนกำลังออกจากปราสาทตาควาย ในเร็วพลัน ถามว่าทำไมพูดแบบนี้ ตามที่บอกย้ำทุกครั้งพูดทุกครั้งปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของคนไทยเพราะฉะนั้นเราต้องทวงคืนพี่น้องเราต้องทวงคืน นะครับก่อนที่ผมจะ มาทำคลิป <coughs> ในช่วงแรกๆพี่น้องจำได้ไหมถ้าเป็นพี่น้อง FC ที่ติดตามผมมานานเนี่ยพี่น้องจะเห็นจะได้ยินสิ่งที่ผมเคยนำมาเล่านำมาพูดให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าทางเขมรเนี่ยเขา มีความต้องการปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมปราสาทโดนตรวน เขาอยากได้ ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563เนี่ยผมเล่าให้พี่น้องได้ฟัง จากวันนั้นถึงวันนี้5 ปีแล้วพี่น้อง5 ปีเต็มแล้ว แล้วมันก็มาถึงวันนี้จนได้ ปรากฏว่าในห่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทหารของเขมรเนี่ยสามารถยึดปราสาทตาควายได้เป็นผลสำเร็จ แต่ฝ่ายไทยบอกว่าสามารถยึดพื้นที่ ได้ทั้งหมด 11 จุด แต่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ภาพที่เห็นส่วนมากเป็นการปะทะกันมันเหมือนว่าทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยมีความเพียรพยายามที่จะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทหารของฝ่ายไทยเพราะว่าในคลิปต่างๆที่ได้เห็นเนี่ยทหารไทยอยู่ในคูเลตอยู่ในหลุมบังเกอร์ไม่ใช่การเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของเขมร เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แน่ใจว่า 11 จุดเนี่ยสามารถยึดได้จริงหรือไม่ ถ้าท่านสามารถยึดได้จริงเนี่ยนะครับต้องติดต่อประสานงานให้สื่อมวลชนสื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์เนี่ยเข้าไปตรวจดูทั้ง 11 จุดแต่ว่าขณะนี้สื่อมวลชนสื่อโซเชียลต่างๆไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อมากนะครับ สื่อโซเชียลหลายคนหลายท่านหลายช่องเนี่ยเขาก็คงจะเชื่อสนิทใจแต่ว่าในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยผมยังไม่เชื่อ นะครับ วันนี้ก็เลยนำ เรื่องปราสาทตาควายเนี่ยมาพูดมาย้ำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมใดๆได้เลยแต่ว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขาไม่มีการห้ามเขาไม่มีการปราม นะครับอย่างพื้นที่บ้านหนองจานก็เหมือนกัน ประชาชนคนเขมรเนี่ยสามารถ เคลื่อนประชาชนเข้ามาในพื้นที่ได้แต่ประชาชนคนไทยในพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยไม่สามารถขยับเข้าไปตามตะเข็บชายแดนไทยได้อ้างโน่นอ้างนี่อ้างว่ามีสไนเปอร์ โกหกทั้งนั้นแหละพี่น้อง โกหกทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้วอนผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็น ทางรัฐบาลทางนายกรัฐมนตรีนะครับโปรด ให้ความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าถ้า ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้อาจจะไม่มีใครเลือกท่านเลยก็ได้ขอบอก